พุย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 แบะ
นี่บ้าหรือเปล่า
ใช้ skin สีแดงดีกว่า
ฮะ
ปิวปิว ปิว ปิว ไม่โดนได้ยังไงวะ อะไรมึงอะไรมึงอะไรมึงเอาดิเอาดิเอาดิ มึงมาอีกแล้วเหรอมาอีกแล้วเหรอ ต้องเจอกูต้องเจอกูต้องเจอกูไอ้พวกนี้ต้องเจอกูมาดิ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 เนี่ยอีสกอยเนี่ย มาดิเอาดิ ตายตายตายว่าไงว่าไงยอนยอนว่ายังไงยังไงยังไงยอน สวัสดีวัยรุ่นฟันน้ำนมทุกท่านหยุดดูคลิปนี้สักแป๊บที่มีเพจขาย ไอ ดี เกม อาร์ โอ วี มาแนะนำ ไอ ดี skin rare rank สูงรุ่นครบราคาเริ่มต้นเพียงสามสิบบาทมี ไอ ดี ให้เลือกชมมากกว่า สองร้อย ไอ ดี ที่หน้าเพจเลยนะครับนี่เลยเพจ ที พี เซเว่น รับซื้อขายเกมออนไลน์เครดิตดีรีวิวเยอะทุกไม่ดีมีประกันหลังการขายและเพจรับซื้อ ไอ ดี อาร์ โอ วี ราคาร้อนย้ำว่าราคาร้อนได้เงินทันทีหลังจากการขายมีแบบไหนเสนอมาได้ที่เพจ ที พี เซเว่น รับซื้อขายเกมออนไลน์จะทิ้งที่เพจไว้ใต้คลิปนะครับ อินเน็ตมาด้วยกัน แต่ว่าต้องเจอสี่คน ไม่เป็นไรเอาอยู่
เริ่มมาสี่คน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 มหาเทพสี่โม
เพลงอะไรวะ
สี่โกกง
มามามาเดี๋ยวพอจะทุยทุยทุยใส่ให้หมดเลย อ๋อเจ็บเจ็บเจ็บค่ะเจ็บ ทุยเป็นไงล่ะเจ็บคู่ อะไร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  แรงปะล่ะน้อง เฮ้ยบับบับบับฟ้า อาญาขึ้นบนแล้วนะคะ อาญาไปบนแล้วนะคะ เดี๋ยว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 ทุยใส่มันทุยใส่มัน มึงเดินมาดิมึงเดินเข้ามาดิมึงเดินเข้ามาดิ มึงเดินเข้ามาดิเจ็บนะฮะ
เฮ้ยฮายาเตะเจ็บอยู่
อ๋อกระเด็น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 นี่ไงเจ็บไปเด้ โอเมนเคลียร์กลางไว้หน่อยเพื่อน <laughs> บอกเลยมึงอะเดินไม่สะดวกตีน
เดินชิบหาย
ทุยอุ้ยย้อนย้อนย้อนจะตายแล้วอ่ะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
พิกซี่แม่งเดินไปละ
โอ้โหต้นไม้กูหิว
ต้นไม้กูห้าชิบหายเลย
อียอนจะตายแล้ว
หนีไปแล้ว
โอ้ย ลอยคู่เลย มันไม่กลับมันไม่กลับมันไม่กลับ
เดินไปไกลกันไปกัน
อียอนมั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 นไม่กลับอ่ะมันจะตายแล้วมันไม่กลับอ่ะ
ก็ดี
ล็อกมันเลยเพื่อนล็อกมันเลย ล็อกมันเออหวดมันหวดมัน
ตูดมันหมา
กลับดีกว่าแม่งไม่มีมาลาแล้ว อ่าเดี๋ยวช่วยเจช่วยเจ ปิ้วปิ้ว ปิ้ว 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 ปิ้วโอ้ยกูจะตายเองเฮ้ยมีคนเอาขีบกลางชนะ พี่มาแล้วน้อง
มาเดินหลบตรงนี้หน่อยเดี๋ยวแม่งมา
เอามันเอามันเอามัน ตุยมันเลยตุยมันตุยมัน
ยืนยืนคนละที่ไหมมันจะได้ดีดอยู่คนละทางกัน เออมันดีเขาแล้ว
ยิงนี่ยิงมันยิงมัน ไม่ยิงมันอ่ะ
ยิงบ้าเลยตายแล้ว
อืมเดี๋ยวมึงเดี๋ยวมึงได้ตาย
เคลียร์กลางก่อนแล้วค่อยไปบน
ปิ้ว ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะข้างบนมีใครอยู่ไหมคะ โอ๊ยมันก็โดดคืนนี้นี่อียอนต่อ
มันโดดเร็วจังวะ
ฉันจะตายแล้วเอ้ากูโดนอะไรวะ
โดนพิกซี่ไง
โอ้โห ยิงมันยิงมัน สวยถอยถอยมันมีอาญามันมีอาญา
มันมีอาญาเหรอ
เดี๋ยวเดี๋ยวมันก็หลบดิหลบนะไม่หลบมัน skill สองนะ
ฉันมองไม่เห็นอาญาไง
นั่นไงเอา อันนี้เฮ้ยโดนได้ยังไงวะ อะไรมึงอะไรมึงอะไรมึงเอาดิเอาดิเอาดิ มาช่วยเรา
Your team has destroyed a tower. Keep an eye on Slayer.
โอ้ยครึ่งหลอด เอามันยังไม่ นี่ไงตาย
An ally has been defeated.
เอ้ยข้างล่างแตกสองความเลยสวย
ขอเลื่อยก่อนเอาเลื่อยไม่มี
มึงมาอีกแล้วเหรอมาอีกแล้วเหรอ ต้องเจอกูต้องเจอกูต้องเจอกูไอ้พวกนี้ต้องเจอกูมาดิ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 เนี่ยไอ้สกอยเนี่ย มาดิเอาดิ
ของแถม
เป็นไงล่ะกดไลค์ให้กูสิคะรออะไร
เจอของแถม
ยิงช้า เป็นไงเงินนำเลยค่ะ แล้วกูก็ออกดาบ ตีตองออกอะไรวะออกดาบสายฟ้า ถามว่าออกออกมาเพื่ออะไรกูไม่รู้หรอกค่ะ
แกน่ะได้ตายไปแล้ว
อุ้ย แรง กลับมาก่อนอาเลนกลับมาก่อนเพื่อน ตายตายตายว่าไงว่าไงยอนยอนว่ายังไงยังไงยังไงยอน อีสักข่อยนี่เดี๋ยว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  สักข่อยนี่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ย เครื่องตก โอ้ยโอ้ยข้างล่างโดนแล้วข้างล่างโดนแล้วแล้ววิ่งไงวิ่ง
ก็บอกให้มารวมตรงนี้ก่อนโอ้ยมันก็มา ย้อนน่ะแม่งเกิดแล้ว ความล่างแตก
แตกไปเหอะ
งั้นเอาป้อมดีกว่าให้ Our Dragon Lane Tower is under attack.
รับได้แหละ
มึงเอาโอเมนมาป่าแล้วมันยังไงเนี่ย
มันไล่มันมากเลยอ่ะ มันไล่มัน
อ๋อแล้วโดนอะไรตายเนี่ย
มันมันดัง
เอาไอ้ต้นไม้ยังไม่ตายเหรอเนี่ย
มันไม่ตายแล้วมันมันก็ไม่มีเกาะเกิดแล้วมันมันเกิดเลยวะ เออแต่ดีว่าดันป้อมได้นะ
เอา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 ยังไงยังไง จะสู้กับมังกรเหรอคะ
ดันแล้วนะคะ
ขโมยแม่งให้หมดอ่ะ แตก เอาหมดอ่ะไม่สนลูกใคร อีอาเรนนี้ก็ขยันเอาบับนะไม่รู้มันจะใช้มันเอาไปทำไม
ได้ได้ โอเค
กลางเพื่อนกลาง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  ตีปอมโคตรเร็วอ่ะ จบปอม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 จบ เอาดิเอาดิเอาดิกูตีสู้เอาดิเอาดิเออเอาดิ
เดี๋ยวลงไปกินผลไม้ดีกว่าผลไม้มากหนู
จบค่ะเหลือแค่อาญาทำอะไรได้วันนี้อาญา
ทำอะไรไม่ได้
เอ็ม วี พี ค่ะ
ไปกินผลไม้
เอ็ม วี พีค่ะ
ผลไม้
เอ็ม วี พี
ผลไม้เฮ้ยเดี๋ยวลงไปเติมไอ้นี่ด้วยเติม ชื่อเขียนช่างรับงานช่างด้วย
ฉันว่าฉันได้ เอ็ม วี พี แน่ๆ
อย่าลืมเอาไอ้นั่นไปเขียน
ใช่ไหมใช่ไหมใช่ไหม เอ็ม วี พี รอบสองอีกแล้ว
อ้าว ทำไมข้าวเหนียวเหรอ